ดอกไม้ตกแต่งชิ้นงานก็มีหลายแบบนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักดอกไม้กันนะคะ วันนี้เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย <laughs> หายหน้าหายตาไปหลายวัน ไม่ลงคลิปเลย เดี๋ยวโดนทำโทษนะทุกคน <laughs> ป้าก็จะใช้ไหมนมสี่พายนะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์สี่ทับศูนย์นะคะ ขึ้นต้นนะ พันไหมขึ้นมา เป็นห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา ล็อกไว้หนึ่งครั้ง ยังไม่นับเป็นหนึ่งนะคะ ลงไปอีกทีเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วดึงลอดแบบนี้นับเป็นหนึ่งหลักนะคะ ทำแบบนี้ไปเจ็ด เอ่อ ทำแบบนี้ไปแปดหลักนะคะ แปดหลัก แปดกลีบ แปด เอ็กซ์ นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้ แปด เอ็กซ์ แล้วก็ดึงปลายนะคะ ดึงปลายไหมเสร็จแล้วก็แทงลงไปที่ X แรกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ เอาสีกลีบขึ้นมานะคะ ทำงานเล็กๆแบบนี้จับยากหน่อยนะคะ เกี่ยวสีกลีบขึ้นมา แล้วก็นับโซ่ไปเลยนะคะ เนี่ย เกี่ยวขึ้นมาปุ๊บแล้วก็นับโซ่ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบโซ่นะคะ แล้วก็แทงกลับมาโซ่ที่เก้า ทำเป็น X หนึ่งหลักค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มทำเป็น T นะคะ X หรือคอทอ หลักต่อไปเป็น T หรือพอคอนะคะ พันหัวเข็มเสร็จลงหลักต่อไป แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วมันมีอยู่สามห่วงดึงลอดหมดเลยนะคะ ตัวหลักพอคอเนี่ยมันจะสูงกว่าคอทอนิดนึงนะคะ T จะสูงกว่า X นิดนึง เสร็จแล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ หรือตัว F นะคะ หลักต่อไปทำเป็นตัว F แล้วก็ทำ F ไปทั้งหมดสี่หลักนะคะ ถอดออกทีละสองห่วงแบบนี้นะ พันหัวเข็มเสร็จ แทงลงไปดึงขึ้นมา ถอดออกทีละสองห่วงแบบนี้นะคะ พอหนึ่งคอหรือ F นะ ทำไปทั้งหมดห้าหลักค่ะ หนึ่ง สองแล้ว สาม สี่ ห้า ได้ ห้า เอฟ แล้วก็ ทำ T อีกหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็หลักสุดท้ายทำ X นะคะ X หรือคอทอ เสร็จจบหนึ่ง จบหนึ่งกลีบนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอจบหนึ่งกลีบแล้วนะคะ หลักแรกเนี่ย ตรงที่ตรงกับห่วงดึงลอหอตรงนี้เป็นหลักแรกนะคะ ขยับไปหลักที่สองค่ะ ทำ X นะคะ แล้วก็ถักขึ้นไปกลีบที่สองค่ะ สิบโซ่เหมือนเดิมนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้ามัวแต่พูดมันจะลืมนับไง ถอยกลับมานะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเหมือนกลีบแรกเลยนะคะ ถอยกลับมาทำ X X เสร็จทำเป็น T T เสร็จ ห้า F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า F เสร็จต่อด้วย T T เสร็จต่อด้วย X จบด้วย X ข้ามมาอีกหลักหนึ่งนะคะ เมื่อกี้หลักที่สอง คราวนี้หลักที่สาม เราขึ้นต้นไว้ x แปด หลักนะคะ เราจะทำได้แปดกลีบนะคะ เสร็จแล้วกลีบที่สามก็ขึ้นโซ่ไปเหมือนเดิมเลยค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แทงกลับมา x ที่สอง เอ้ย แทงกลับมาโซ่ที่สอง ทำ x x เสร็จทำ t t เสร็จ ห้า f หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า f หนึ่ง t หนึ่ง t เสร็จ หนึ่ง x หนึ่ง x เสร็จจบ หลักขยับมาหลักหนึ่ง x นี่ ก็ได้สามกลีบแล้วนะคะ เดี๋ยวตัดไหมตรงนี้ทิ้งไป เนี่ยเราก็จะถักขยับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขึ้นกลีบต่อไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ